เฮลั่น แจกเงินดิจิตอล10,000 บาทได้ไปต่อ มีบัตรคนจนได้ก่อน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการที่มีแต่ข้อมูลข่าวสารสาระความรู้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับก็พอจะทราบข้อมูลข่าวสารกันมาบ้างแล้วนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ในเรื่องของการที่นายเศรษฐาทวีสินนะครับผม ถูกปลดออกจากนะครับ ความเป็นท่านนายกรัฐมนตรีนะครับผมแล้วก็มีนางสาวแพทองธาร ชินวัตรนะครับผมเป็นนายกรัฐมนตรีท่านใหม่นะครับ ซึ่งนะครับผมประเด็นนี้นะครับหลายๆ คนก็พอจะทราบข้อมูลมาบ้างนะครับผมแต่ว่าประเด็นและใจความที่สำคัญที่สุดนะครับผมที่หลายๆ คนนะครับอยากรู้นะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้นะครับตอนที่นายเศรษฐาทวีสินเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับผมได้ทำโครงการแจกเงินดิจิตอล10,000 บาทผ่านแอปทางรัฐไว้แล้ว หลายคนก็คงจะกลัวว่าเอ้ยมันจะได้ไปต่อไหมเราจะได้เงินผ่านช่องทางไหนกันบ้างนะครับสำหรับแอปทางรัฐนะครับผมตอนนี้นะครับผมยังคงเข้าไปสมัครนะครับได้กันอยู่นะครับผมตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็สมัครกันไว้ก่อนได้เลยนะครับเพราะว่านะครับผมตอนนี้นะครับแอปทางรัฐนะครับผมได้มีเมนูให้นะครับผม เข้าสู่ระบบนะครับหรือสร้างบัญชีนะครับหรือสมัครสมาชิกแล้วนะครับโดยกดเข้าไปนะครับผมตรงคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับถ้าใครที่มีแอปทางรัฐแล้วไม่ว่าจะสมัครหรือลงทะเบียนไปแล้วก็ตามนะครับผมและยังไม่ได้สมัครสมาชิกหรือคนที่นะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทก็สามารถกดเข้าไปตรงคำว่าเข้าสู่ระบบด้านบนก่อนได้เลยครับหลังจากนั้นนะครับจะสังเกตดูว่ามันจะมีคำว่าเข้าสู่ระบบด้วยไทย ID ครับผมเห็นไหมครับตรงนี้นะครับเข้าสู่ระบบด้วยไทย ID วิธีการเข้าสู่ระบบนะครับผมก็คือให้เราไปดาวน์โหลดแอปไทย ID มาอีก1แอปนะครับผมโหลดแอปไทย ID ก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ลงทะเบียนแอปไทย ID ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้ามาที่แอปทางรัฐนะครับพอเข้ามาที่แอปทางรัฐแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับผมหลังจากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบด้วยแอปไทย ID ครับก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำคลิปวิธีการ ลงทะเบียนด้วยแอปไทย ID ไปก่อนหน้านี้เห็นไหมครับหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยไม่จำเป็นหรอกลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐอย่างเดียวเห็นไหมครับผมก็มีแอปไทย ID เหมือนที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วถูกต้องไหมครับแอปไทย ID คือเขาจะไว้ซิงข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนใครที่อยู่ระดับ 1 2 ก็จะเปลี่ยนเป็น 3 ทันทีนะครับถ้าขั้นนะครับ ไปดาวน์โหลดแอปไทย ID สมัครแอปไทย ID แล้วก็กดเข้าสู่ระบบด้วยแอปไทย ID นะครับผมประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็ฝากบอก หรือ ให้กับทุกท่านนะครับที่ยังไม่เคยสมัครหรือลงทะเบียนด้วยแอปไทย ID มาก่อน แต่ถ้าใครที่เคยสมัครไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วยบัตรประชาชนก็สามารถนะครับผมกด เลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็รหัสผ่านเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของแอป ทางรัฐนะครับ ซึ่งยังคงสามารถนะครับลงทะเบียนรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทกันได้อยู่นะครับ และในส่วนของโครงการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ ล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับผม วันที่ 21 สิงหาคม 67 นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้า โครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายหลักของทางพรรคเพื่อไทยในสมัยรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรี แต่เมื่อมาถึงรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ กลับมีกระแสข่าวว่าโครงการจะถูกล้มนะครับ ซึ่งหลายคนก็คงคิดและหวั่นวิตกในใจกันเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าเอ๊ะเราจะได้ไหมนะครับ แล้วก็มันจะได้ผ่านช่องทางไหนนะครับผมล่าสุดนะครับแหล่งข่าวจากทางพรรคเพื่อไทยนะครับผมเปิดเผยว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตยังดำเนินหน้าต่อนะครับ สอดคล้องกับที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ว่าดิจิตอลวอลเล็ตมีทางไปและมีทางออกที่ดีนะครับ แต่ขอยังไม่เปิดเผยรายละเอียด ขอให้ขั้นตอนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจะแถลงในครั้งเดียว แหล่งข่าวยังระบุเพิ่มเติมนะครับ การเดินหน้าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตจะมีการปรับเงื่อนไขเบื้องต้น จะเป็นการแจกเงินให้กับกลุ่มเปราะบางที่ลงทะเบียนไว้ก่อน เป็นอันดับแรกนะครับผมในวงเงิน 1.22 ล้านบาทนะครับผมนั่นหมายความว่าคนที่ มีบัตรคนจนนะครับ กลุ่มเปราะบางก็คือกลุ่มบัตรคนจนนะครับผมเป็นหลักนะครับ จะนะครับได้ เงินก่อนเป็นอันดับแรกในวงเงิน 1.22 ล้านบาทนะครับ ตามที่สภาเห็นชอบอนุมัติงบประมาณ เพิ่มเติม 1.22 แสนล้าน มาใช้แจกเงินหมื่นดิจิตอลนะครับผมวอลเล็ตซึ่งจะเป็นการแจกเงินสดผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนในครั้งเดียวจำนวน 10,000 บาทเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าจะเป็นการแจกผ่าน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นเงินสดเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมเลยทีเดียวครั้งเดียว 10,000 บาทนะครับผม โดยไม่กังวลว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นบัตรที่มาจากนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่อย่างใดนะครับผมวิธีการดังกล่าวถือว่าเป็นการใช้เงินผ่านระบบดิจิทัล เป็นการเติมเงินสดลงไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อเป็นการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ต้องการความช่วยเหลือจากภาครัฐ ก่อนส่วนประชาชนกลุ่มอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบางนั้น ยังไม่ได้พิจารณาณตอนนี้ แต่ก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับ เขาก็จะมีช่องทางในส่วนของการให้เงินหรือการแจกเงินอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับ แต่เบื้องต้นก็ จะมีการแจกเงินนะครับ ให้กับกลุ่ม เปราะบางกันก่อนนะครับผมแต่ย้ำก่อนนะครับว่าใครที่มีกลุ่มเป็นกลุ่มเปราะบางหรือประชาชนคนทั่วไปตอนนี้แอปทางรัฐยังเปิดโอกาสนะครับให้ลงทะเบียนกันอยู่ยังไงก็ ลงทะเบียนกันไว้ก่อนนะครับเพื่อเขาเรียกว่า เพื่อเขาไปให้ทางรัฐเราก็จะได้ทางรัฐ สมมุติว่าเขามาให้ทางบัตรคนจนโอเคอันนั้นเราก็ว่าไปเราก็ได้อยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเขาไม่ให้ผ่านบัตรคนจนจริงๆขึ้นมาเราก็ยังได้ผ่านทางรัฐอยู่ดีประมาณนี้ยังไงเราก็ต้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมประมาณนี้นะครับแต่นะครับผมอย่างไรแล้วนะครับข้อมูลข่าวสารนี้ผมขอบอกก่อนนะครับว่าเป็นข้อมูลจากแหล่งข่าวเท่านั้นนะครับผมย้ำว่า เป็นข้อมูลจากแหล่งข่าวเท่านั้นนะครับยังไม่ใช่ครับผม ยังไม่ใช่ข้อมูลจาก รัฐบาลที่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการดังนั้นก็ฟังหูไว้หูเท่านั้นนะครับผม ข่าวที่ผมนำมาบอกนี้นะครับเห็นว่ากำลังนะครับมีกระแสออกมากันค่อนข้างเยอะนะครับในหมู่สังคมออนไลน์โซเชียลต่างๆนะครับจึงได้ทำคลิปนี้ออกมาเพื่อให้ท่านได้รับชมกันจะได้เข้าใจสิ่งที่ถูกต้องกระจ่างสักทีนะครับว่า โครงการนี้มันจะเป็นยังไงกันต่อซึ่ง ก็ดูจะเงียบๆทรงตัวกันอยู่ณเวลานี้นะครับผมนั่นก็คือเขาอาจจะกำลังพิจารณากันอยู่นะครับซึ่งขอย้ำอีกทีนะครับว่าแหล่งข่าวจากทางพรรคเพื่อไทยนะครับเปิดเผยว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเดินหน้าต่อนะครับผมและนะครับผมจะมีการแจกเงินให้กับกลุ่มเปราะบางเป็นอันดับแรกนะครับผม ที่ลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับย้ำว่าที่ลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับให้ไปลงทะเบียนที่แอปทางรัฐได้เลยนะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางกลุ่มเปราะบางคือกลุ่มบัตรคนจนนะครับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุอะไรก็แล้วแต่นะครับผมยังไงแล้วให้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อรอรับเงินเพราะเขาบอกว่าจะให้กลุ่มเปราะบางนะครับที่ลงทะเบียนไว้ก่อนเป็นอันดับแรกในวงเงิน 1.22 ล้านบาทนะครับ200,000 ล้านบาทนะครับผมมาแจก 10,000 ให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็คือโอนเข้าบัตรคนจนนะครับผมอันนี้นะครับใครที่ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอยู่แล้วเนี่ยให้รีบเลยนะครับผมลงทะเบียนนะครับ ที่แอปทางรัฐไว้ก่อนเลยนะครับผมตอนนี้ก็สามารถลงทะเบียนกันได้ต่อเนื่องเลยนะครับยังไม่ได้ปิดการลงทะเบียนอะไรแต่อย่างใดนะครับย้ำเลยนะครับผมรีบลงทะเบียนกันไว้ก่อนนะครับเพื่อท่านจะได้สิทธิ์นะครับผมไม่ว่าเขาจะแจกให้นะครับผ่านแอปทางรัฐหรือจะผ่าน โอนเข้าให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็แล้วแต่เนี่ยเราลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐกันไว้ก่อนก็ดีนะครับเพื่อเขาเรียกว่า ได้ดีกว่าไม่ได้นะครับสมมุติว่าเขาให้ผ่านแอปทางรัฐเราก็ได้อยู่ดีหรือเขาให้ ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเราก็ได้อยู่ดีนะครับกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับผมและนี่ก็คือข่าวที่ผมได้นำมาฝากให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้นะครับ เสียงชัดเจนนะครับ เรื่องรายละเอียดชัดเจนนะครับอย่างไรแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันไว้ด้วย แต่ก็ขอย้ำก่อนนะครับว่า รัฐบาลยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับ เป็นเพียงแต่แหล่งข่าวทางพรรคเพื่อไทยเท่านั้นนะครับ ผมยังไงก็ฟังหูไว้หูนะครับผมแล้วก็พิจารณาพิเคราะห์ พินิจข้อมูลข่าวสารที่ออกมากันในช่วงนี้ให้ดีกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ